อุ้ยดอกนี้สิบห้าบาท มาดิหกสิบบาท คูณห้าสิบโอ้โหมาเข้ามา เข้ามาหนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณห้าสิบไปดิเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาดอกนี้หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะทุกคนฟรีเหลืออีกตั้งแปดรอบนะทุนห้าสิบบาทตอนนี้กำไร สี่พันเก้าร้อย แล้วนะคะเพื่อนๆ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะหรือมหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะเพื่อนนะในค่าย พี จี นะคะทุกคน อ่ะก่อนที่เราเนี่ยจะไปเริ่มเล่นนะคะเพื่อนนะก็ฝากเพื่อนเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะ ทุกคนนะเว็บที่เราเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะก็คือโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนี่ยเพื่อนๆนะฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยฝากสองร้อยรับสองร้อยฝากสามร้อยรับสามร้อยฝากสี่ร้อยรับสี่ร้อยฝากห้าร้อยรับห้าร้อยบาทกันเข้าไปเลยนะคะเพื่อนถ้าเพื่อนสนใจเนี่ยก็คลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปกันได้เลยนะคะทุกคนนะส่วนเพื่อนที่แบบว่าอ่า แบบอยากเล่นแต่แบบเออไม่อยากรับโปรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถฝากได้เลยฝากไม่มีขั้นต่ำนะคะทุกคนนะกรณีไม่รับโบนัสนานเพื่อนฝากถอนระบบออโต้ไม่เกินหนึ่งนาทีแน่นอนนะคะทุกคนมางั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่านะคะเพื่อนๆ ทุนที่เราเอามาวันนี้น้อยนิดเหลือเกินหลักหลักสิบเลยอะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่างบน้อยทุนน้อยงบจำกัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ เอามาแค่ห้าสิบบาทดูนะมาดูกันว่ามันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะเพื่อนๆไปขอเริ่มจากเบ็ดสี่บาทเลยแล้วกันทุกคน อุ้ยเข้ามาสี่บาท มาอีกสองบาทเพื่อนๆมาอีกสามบาท เออเข้ามาอีกเก้าบาทยี่สิบสตางค์ มาอีกห้าบาทเอ้ยมีคูณห้ามาคูณสองคูณห้า โอ้โหมาอีกยี่สิบเก้าอุ้ยเข้ามาอีกสี่บาททุกคน โอ้โหแล้วดูคูณคูณสิบแปด สามสิบสามคูณสิบแปดไปเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาทุกคนห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะคะเพื่อนๆโอ้ตอนนี้ก็คือได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทไปเพิ่มเป็นเบ็ดแปดบาทเลยแล้วกันนะทุกคนทุนหนาละ อุ้ยสวยดอกนี้ยี่สิบสองบาท มาอีกสามบาท โอ้โหคูณ คูณได้อยู่คูณเก้า ยี่สิบห้าคูณเก้าไปสองร้อยสามสิบบาทนะคะเพื่อนๆโอ้โหแล้วดู โหดเกิน เข้ามาอีกสิบแปดบาท มาอีกแปดบาท โอ้โหสิบสองบาทดีดอกนี้ มาอือหือ โอ้โหเข้ามาแบบ โคตรรัวทุกคนแล้วดูคูณคูณคือมาแบบโหดมากคูณสิบห้า หกสิบเก้าบาทคูณสิบห้าเพื่อนๆ หนึ่งพันสามสิบแปดบาทนะคะทุกคนโอ้โหตอนนี้ก็คือกำไรมาพันแปดแล้วทุนแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นแล้วมันเข้ามาแบบ โคตรรัวเพื่อนๆถ้าเพื่อนแบบสนใจอยากมาลองหรืออะไรยังไงเนี่ยคลิกลิงก์เข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะทุกคนนะ เอาจริงเกมมัน bug หรือเราเล่นถูกช่วงเวลามันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนนะไปเพิ่มเป็น bet สิบสองบาทละกันนะคะทุกคนเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะเข้า scatter จะเข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่า เข้าไหม โอ้โหเข้าเฉยเข้า bet สิบสองบาทนะคะทุกคนปรับ bet ขึ้นปุ๊บก็คือเข้า free game เลยนะแต่จะเข้าไม่เข้าอีกเรื่องนะคะใน free game นะทุกคน คูณห้าไปสิบเอ็ดคูณห้า ห้าสิบเจ็ดบาท โอ้โหมาดีดอกนี้ คูณห้า สิบแปดคูณห้าไปจ้าเท่าไหร่ เก้าสิบบาท โอเคนะคะทุกคนนะก็จบไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะคะเพื่อนๆโอ้โหตอนนี้มีอยู่ สองพัน แล้วแป๊บเดียวงั้นเราขออนุญาตปรับ bet ยี่สิบเลยละกันนะทุกคน โอ้โห เข้ามาเข้ามาเข้ามารัวๆเลยมาเข้ามารัวๆเลยมา กล้วยมาสิบห้าบาทดอกนี้ เข้ามาอีกหกบาทมีคูณหรือเปล่า โอเคหกสิบห้าบาทนะคะทุกคน scatter มาอีกแล้วจ้ารอบนี้เข้ามา bet ยี่สิบบาท ขอปัวปัวปังปังขอปัวปัวปังปัง คูณห้าไปสี่สิบ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยมีลุ้นฟรีในฟรีทุกคนมีลุ้นฟรีในฟรี โอ้โห ฟรีในฟรีเฉยเลยได้มาเพิ่มอีกสิบครั้งด้วยกันนะคะทุกคนนะ ขอให้เข้าแบบปุ๊บปัวปังปัง คูณหกไปสิบห้าบาทคูณหกเก้าสิบบาท โอ้โหคูณยี่สิบห้าเลยตะกี้ โอ้โหได้ฟรีมาเพิ่มอีกแล้ว ฟรีก็คือเข้าไม่หยุด มาดอกนี้สามสิบ เข้ามาอีกแปดสิบบาทนะคะเพื่อนๆโอ้โหคูณสิบ ร้อยห้าสิบบาทคูณสิบไปดีนะคะทุกคนมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเพื่อนๆ อุ๊ยมาอีกหกสิบ คูณยี่สิบไปดีดอกนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะทุกคน
You're listening to D J P P.
หุยดอกนี้สิบห้าบาท มาดิหกสิบบาท คูณห้าสิบโอ้โหมาเข้ามา เข้ามาหนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณห้าสิบไปดิเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาดอกนี้ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเลยนะคะทุกคน ฟรีเหลืออีกตั้งแปดรอบนะทุนห้าสิบบาทตอนนี้กำไร สี่พันเก้าร้อย แล้วนะคะเพื่อนๆ มาสิบห้าบาท คูณสิบไป อือหือเข้ามาแบบไม่หยุดอ่ะทุกคนตอนเนี้ย ดอกสุดท้าย คูณห้า มาสี่สิบห้าบาท โอเคนะคะ ก็ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้า บาทนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็มี หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด บาท เอาทุนมา ห้าสิบ บาท แตกมาขนาดนี้ก็โหดเกินนะเพื่อนนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตพอแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วย สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย